โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็อยู่ที่ ไอ ดี สายฟรีจริงๆนะจ๊ะนะครับผม วันนี้เราก็จะมาล่า พี ร้อย นะครับผมและ พี ร้อย ตัวแรกที่ผมจะปั้นขึ้นมา ก็คือบาวผู้พิทักษ์นะครับผม เพราะการที่เราจะหา พี ร้อย นี่คือ พี ร้อย มันมีประโยชน์มากเลยนะครับผมจะทำให้เรานี่เด้งเวลาแบบเราไปเล่น stage หลักหรือ stage พิเศษเนี่ยเวลาจบใช่ไหมมันจะแบบ เออเขาเรียกว่าไง จะได้รางวัลน่ะคูณสองหรือคูณหนึ่งนะ ถ้ามีหนึ่งทีมก็คูณหนึ่งก็อาจจะมีโอกาสเด้งสองรอบอะแต่ก็ถ้าแบบสองทีมเลยก็จะเด้งแน่นอนสองรอบ ก็พีร้อยนี่นะ ก็มาดูได้เนี่ย วิธีเพิ่มนะ นี่ ค่าสูงสุด นี่ จะได้โบนัสลีโอนาร์ดจะได้โบนัสจาก stage พิเศษ stage หลักเนี่ย ธรรมดาเนี่ยมันจะได้แบบสองเด้งนะ ถ้ามีสองทีม ถ้ามีหนึ่งทีมก็หนึ่งเด้ง อาจจะมีโอกาสสองเด้งบ้างแหละอืมนี่มันก็ตามพีเลยนะ หาสาระได้สาหร่ายนะครับผมช่องผมอะอย่าอะไรมากมายเลย วิธีดูว่าหานะ ยังไงนี่ก็เลยมาดูตรงนี้เลย ข้อมูล stage ที่ได้ที่รับ Ranger นี่นะ ก็ตัวที่สามารถทำพีร้อยได้นะ เอาเท่าที่ผมดูแล้วกันนะ ตอนนี้ก็มีคาราล่านะ พิงโคนี่ บาวนักฆ่า แซนดี้ แกะเจ้าหลงเสน่ห์นี่ก็ทำได้นะ แต่ว่าผมแนะนำแล้วกัน สี่ตัวนี้ อ่ะ เอาแกะได้แล้วก็ได้อะแล้วก็มีตัวไหนที่ทำได้อยู่วะ หาแป๊บนึงนะ เอ่อ ดัมปี้นะนี่นี่ ประธานดัมปี้ แล้วก็มีมูลนักโตขึ้นนะ ตัวนี้จะหาจับง่ายนิดนึงนะ แต่ว่าตอนนี้คือผมไม่มีร่างอันต้าไง ต้องหาร่างอันต้าก่อน แล้วก็มีเนี่ย อลิสนางแบบนะ ถ้าจะไม่ผิดน่าจะมี ไดโนเสาร์นี่ก็มีนะ มันมีร่างอ่ะ ที่มันเป็นไดโนเสาร์อันต้า เออ แกะเจ้าสำราญนี่ก็มีนะ มงก็ก็มีร่างอันต้าเหมือนกันนะ ตัวไหนที่มีร่าง ultra กับ hyper นี่ เราสามารถทำ P ร้อยได้หมดนะ รวมถึงจุติด้วย จุติแล้วก็เป็น hyper แล้วเราก็ เอาตัวธรรมดาอัพนะ อืม เทพวีนัสก็ก็มี เรดแรปเตอร์ก็มี โคนี่เรือเป็ด บาวโต้ขึ้นก็จะเป็นโพไซดอน โรบินฮูดก็เป็นอ่าไอ้มูลการบินอะ เดนิส เอ่อนักเวทเจมก็มีนะ อินเดียแดงก็มี แกะเจ้าสำราญ มันก็จะเป็นตอนนี้แหละ บาวไวไทเกอร์ผู้ อะไรพวกนี้มันเป็นของเอ่อ stage stage พิเศษ นี่ stage พิเศษนี่ หามาจากกะโหลกหินอมตะนะ นี่เห็นไหมนี่ ก็เขาบอกแล้วก็ก็ลองมาหาดูนะ ว่า จะเลือกรับตัวไหนนะ คือ ในวันนี้ผมก็จะมาหาบาวผู้พิทักษ์ใช่ป่ะ นี่ก็ดูนี่ มันได้จากด่านไหนเนี่ยเห็นไหม หลักนี่ก็คือ stage หลักด่านที่ยี่สิบสี่นะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาหาล่าบาวผู้พิทักษ์ ปั้น P ร้อย นะ P ร้อยธรรมดานะ เพราะว่าผมจะ ทำทีมหนึ่งก่อนแล้วกัน ผมคิดว่า จะเอาไปเอ่อเล่น เล่นในเดือนหน้านะ จะจะทำ โคลโบ P ร้อย max จะทำได้ไหมนะ ก็ เราดู นี่นะ คือด่านยี่สิบสี่นะ แล้วก็มาเลื่อนดูว่าจริงไหมนี่ ได้เกียร์ด้วยระหว่างทาง คือดีอ่ะ อ่ะ ลอง มาใช้แค่หนึ่งขนนกนะ ลองไปเลย หนึ่งร้อยครั้ง จะได้กี่ตัว เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูนะ ไปซัดไป หนึ่งร้อยครั้ง เริ่ม โอเคครับผม ตอนนี้ก็เล่นจบเป็นที่เรียบร้อยนะ หนึ่งร้อยเกม ได้บาวมาทั้งหมด ยี่สิบสี่ ตัวนะครับผม ได้กบหนึ่งดาว สิบ ตัว กบสองดาว สิบ ตัว ได้เกียร์มา ยี่สิบสาม ชิ้นนะ ก็ได้มา ยี่สิบสี่ ตัวเอง ก็ถือว่าไม่เยอะนะ ถ้าได้ ยี่สิบ ตัวเนี่ยก็ต้องเล่นทั้งหมด ห้ารอบเลยนะ คือ อืม ก็ไม่เป็นไรนะ เล่นเรื่อยๆ เพราะว่ามันใช้แค่ขนนก หนึ่งขน แค่นั้นนะ โอเค โอเค ก็ถือว่าดีอยู่ นี่ผมก็เล่นไปประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะ จะไม่ได้นะ ก็ได้มา แปด เอ้ย สี่สิบแปด ตัวนะครับผม กับเกียร์อีก สี่สิบเอ็ด นะ ก็ถือว่าดีนะ อ่ะ ไปดู สักนิดนึงว่าเราได้มากี่ตัวแล้วนะตอนนี้ คือแบบมือใหม่ก็เก็บง่ายๆนะผม เก็บด่านนี้ ด่าน เอ่ ป่าลึกลับเนี่ยไอ แล้วก็มีเอ่อสวนสนุกแห่งความมืดเนี่ยน่าจะมีนะ นี่ เป็นเอ่อชื่อว่าอะไรวะ ลืมชื่อวะเออ เราจะมานับสักนิดนึงว่ามีตัวอะไรบ้าง เอ่อ เป็นธาตุพลังใช่ป่ะ ไม่ไม่ไม่มีธาตุนี่วะ เอ่อ อ่ะ ต้องเป็นพลังหรือเปล่า อ่าโอเค มันน่าจะเป็นธาตุพลังนั่นแหละ โอ้ตอนนี้มีไม่ครบนะ ดูเหมือนจะขาดอีกนิดนึงนะ ขาดอีกแปดตัวนะ โอเคเดี๋ยวเราไปล่าให้มันครบก่อนแล้วกันแล้วค่อยมา จัดทีเดียว ก็ด่านที่มีก็น่าจะเป็นป่าลึกลับสวนสนุกแล้วก็ ดีหรือเปล่า น้ำตกสายลุงมีหรือเปล่า อ่าน้ำตกก็มีนะ น้ำตกสายลุงก็มีเป็นโคนี่ ทะเลทรายล่ะ อ่าทะเลทรายก็มีนะ แม่มด น่าจะหมดแล้วนะ ไอ้ไดโนเสาร์นี่ก็ได้นะ เออจริงๆก็ได้นะถ้าเอาไปรับอัพเป็นทีเล็กอะนะ อาจจะหายากนิดนึงแหละเออ แล้วก็อีกด่านหนึ่งที่แบบตัวนิยมเลยแล้วที่เก็บเก็บง่ายสุดๆก็มาเก็บที่ด่านนี้นะ สี่ร้อยสามสิบสาม นะ เป็นด่านอีกด่านหนึ่งเลย ที่นิยมเก็บกันนะเป็นมูลนะ นี่ก็เป็นมูลไอ้ที่มันเป็นร่างอันต้าเออมันเก็บง่ายเพราะว่ามัน มัน drop มูลตั้งแต่ด่านหนึ่งเลยไงเอออ่าเดี๋ยว เราไปเก็บ บาวสุดตึง ที่ด่าน เท่าไหร่ ยี่สิบสี่เลยแล้วกันนะเออโอเคครับผมตอนนี้ก็น่าจะเก็บครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเพราะว่า เมื่อกี้ก่อนหน้านั้นผมเล่นไปยี่สิบรอบได้มาหกตัวแล้วก็เมื่อกี้เล่นไปห้าได้มาหนึ่งแล้วก็นี่เล่นอีกห้าก็ได้มาอีกหนึ่ง ก็เป็นแปดพอดีก็น่าจะครบได้แล้วมั้ง เออมา เดี๋ยวมายัด ใส่เลยแล้วกันสำหรับ พีร้อย หาตัวล่างต้นก่อนนะถ้าใครยังไม่มีก็ อัพอัพใส่กันให้มันแม็กแล้วก็มา อัพเกรดขั้นสูงนะก็จะได้ เป็นบาวมาแล้วก็ยัดใส่กันเป็นพีร้อยเลย เดี๋ยวหาล่างต้นมันแป๊บนึง พลังแล้วก็ค่ะขั้นสูงอันนี้นะ ตัวค่ะต้นมัน เอ่อ ตัวนี้ก็หาได้จาก พวกหลอมเลยนะ ไอห้องทดลองอ่ะ เออ ลองไปหาดู มันก็มีอยู่ ไอ้บาวตัวเนี้ย หรือว่าจะแบบอัพ เป็น อัพ max ก่อน ก็จะได้เพชรนะ ถ้าอัพ max ก่อน เออ เดี๋ยวผมอัพ max ก่อนดีกว่า ได้เพชรด้วย อัพ max ก่อนได้เพชร ห้า ruby นะ เดี๋ยวอัพให้มัน max ก่อน โอเค ดีนะคิดได้ก่อนนะ อ่ะ เดี๋ยวไป เอามา โอเค เดี๋ยวเราอัพให้มัน พีร้อย ขึ้น พีร้อย เดี๋ยวจะ มาให้ดูอีกทีแล้วกันนะ โอเคครับผม ตอนนี้ก็ พีร้อยไปที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็ถามว่าดูยังไงนะนี่ มันก็จะมีตัว P ขึ้นอยู่ตัวเนี้ย P หนึ่งร้อยเนี่ย มันก็จะ ขึ้นตัวนี้นะว่ามี P หนึ่งร้อยแล้ว เออ อ่ะเดี๋ยวไปรีวิวสักนิดนึงแล้วกันนะ อ่า นี่กดคือ P ร้อยเลยนะ ขนาดยาโอบาผมก็ P แค่ยี่สิบเก้าเองนะ อันนี้บาวผู้พิทักษ์นะ อ่า มาดู skill กันสักนิดหนึ่งนะ skill นี้นะ พลังโจมตี คูณระยะโจมตี สามร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้อะ คืออะไร พลังโจมตีคูณ สามร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ทำลายพื้นที่ จุดการเคลื่อนที่สามวิ อืม ก็เฟี้ยวเรื่องนะ skill อะ อ่ะ มาดู ระยะยืนอยู่ที่สี่สิบนะ โอ้ ระยะยืนอยู่ที่สี่สิบ สร้าง ranger อยู่ที่เจ็ดวิ แร่ใช้อยู่เจ็ดร้อยห้าสิบห้านะ ก็ ถือว่าไม่เยอะนะ แต่ว่าแร่ก็ ยังไงวะ กลางๆแล้วกันนะ สำหรับ หกดาว นี่แบบเท่ๆเลย ถ้าแบบ max ด้วยนี่ก็ก็จะเฟี้ยวกว่านี้นะ แต่ว่าเอาแค่ พีร้อยธรรมดาก็พอนะ ไม่จำเป็นต้อง max นะ ก็เด้งเหมือนกันนะ เอาโอเค เดี๋ยวไป test สักนิดหนึ่ง retest หาสาระได้สาหร่าย ครับผมกันเลย ไปอาหาด่านนี้แล้วกัน ด่านลูกพี่มันเนี่ยยี่สิบสี่เนี่ย เออไป ใส่เลย ไป ออกมาไม่มีบัฟไม่มีบงมีบัฟอะไรนะ มีแต่แบบโจมตีอย่างเดียวนะ นี่เสยคางนะ ถ้าเสยคาง เสยคาง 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 คือแบบสมัยก่อนคือตัวนี้คือผมอยากได้มาก อุ้ย นี่ โคตรเท่ skill อะ พุ่งขึ้นไป คือสมัยก่อนมันตอนมันเข้าใหม่ๆ คือเป็นตัวที่แบบผมอยากได้มากอะ คือผมรีหา รีหานะ ตอนนั้นคือรีหา บาวผู้พิทักษ์นี่แหละ อยู่หลายรอบนะ กว่าจะได้นะ รีเล่นไปเรื่อยๆก็จะได้เออ คือแบบ เป็นตัวที่ผมโคตรชอบเลยนะบาวผู้พิทักษ์เนี่ย แต่ว่าตอนนี้มันก็เอามาใช้เป็น P ร้อยนะ ก็ถือว่าพอได้หายคิดถึงได้อยู่นะ โอเคครับผมสำหรับ P ร้อยตัวแรกของ ไอ ดี สายฟรีจริงๆนะจ๊ะของผมนะ ก็คือบาวผู้พิทักษ์นะครับผม ก็บาวผู้พิทักษ์ก็มีทั้งหมดหกร่างนะ ตั้งแต่ร่างสองดาวยัน ร่างหกดาวอันต้านะ โคตรตึง มีหลาย ร่างจัดอะ โอเคครับผมสำหรับ P ร้อยตัวแรกนะ ก็บาวผู้พิทักษ์เดี๋ยวจะมาล่าอีก ให้มันครบห้าตัวเลยนะ วันนี้ก็ล่าแค่บาวผู้พิทักษ์ไปก่อนนะครับผมสำหรับ ไอ ดี สายฟรีจริงๆนะจ๊ะ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ